ค่ะ มาทักทายกันรอบค่ำหน่อย เดี๋ยว Pie Nuan สิเว้าสู่ฟัง <laughs> เว้าเรื่องคนนั้นเยอรมัน เว้าเรื่องเขาเจ้า ต้องระวังเด้ เฮาสิเว้าสิหยัง เฮาต้องระวังเด้ อันถืกผู้ที่บ่อารมณ์บ่จ่อยก็บ่จ่อยเด้ เฮาไปมั่วบ่ได้เด้ คนเยอรมันเนี่ย <coughs> คันผู้ตรงตรงแบบตรงๆ เลยแบบจั่งใดล่ะ บ่ไว้หน้าไว้ตาก็มีเด้ เฮาต้องระวัง เฮาต้องเบิ่งคนพร้อมเด้ บ่ว่าสิเป็นการเขียนก็ดี หรือว่าเป็นการเขียนข้อความไปเนี่ย ให้ว่าด้านการเขียนนี่ล่ะ บ่ว่าสิเขียนจดหมาย บ่ว่าสิเขียนนั่นข้อความ เขียนอีเมล เขียนหยังก็ดี มันสิเป็นทางการ อันบางคนนี่เพิ่นถือเด้ บ่แม่นถือหยังเด้ ถือว่า อันคือว่าให้ความเคารพนับถือจั่งซี้นะ เพราะว่าห่างคนเพิ่นเขียนหาเฮาเนี่ย โอ้ย อันแบบสุภาพมาก สุภาพ ขึ้นต้นลงท้ายเป๊ะ <coughs> บัดนี้อันห่าลางเทื่อนั่นจนว่าเฮาอยากอายเขียนตอบนะ เพิ่นเขียนมาสุภาพหลายนะ อันบัดทีนี้อันคันห่าลางคนจั่งซี้ อันเฮาลึงๆ กันแล้วจั่งซี้ เขียนไปเขียนมาคือคนรู้จักกันจั่งซี้ อันก็ดีไป ก็มีหลาย แต่ว่าบางคนนี่ อันขนาดเคยมาดูๆ แล้วเนี่ย มันสิคล้ายๆ ว่า เพิ่นก็ถือโตเพิ่นละจั่งซี้นะ คิดว่านะ เพิ่นก็เลยแบบ อันถ้าเขียนบ่นั่นนี่จั่งซี้ เพิ่นก็สิเป็นแบบว่า คือจั่งเฮาบ่นับถือ หรือว่าสิเอิ้นว่าหยังฮึ จะเรียกว่าอะไร กลายเป็นว่าเฮาบ่สุภาพจั่งซี้แหม อันนี้เฮาต้องระวังเด้ ยามเฮาเขียนเฮาหยังนี่ เวลาเขียนมาแต่ละคนสิบ่คือกัน เฮาต้องสังเกต การเขียนจะเป็นทางการมากกว่าการพูด มากกว่าการโทร มากกว่าการเว้า การเขียนนี่จะเป็นทางการที่สุดเลย บางคนเขาสิซอมเฮาเด้ อัน เขาสิซอมว่า มีหยังอยู่นี่ ได้เรียนบ่นี่ อิหยังซี้นะ ตามที่ Pie Nuan ได้ทำงานมาจากประสบการณ์หลายๆ ปีนี่อยู่นี่ ที่ติดต่อกับคนเยอรมันเรื่อยๆ นี่เนาะ มีหลากหลาย มีหลากหลาย เฮาต้องระวังเด้ สิเว้าสิจาก็ต้องระวังเด้ ห่าลางคนสิโผงผาง หรือว่าห่าลางคนสิมาแบบนิ่มๆ แบบผู้ดีละ หรือว่าอันใดจั่งใดละ จั่งซี้แหม ต้องระวัง คือจั่ง Pie Nuan ว่า เอ้า แม่นหยังคือส่งจั่งซี้มาน่ะ Pie Nuan ก็ยังคิดอยู่เด้นี่ Pie Nuan ก็ส่งข้อความเสียงไป เพราะว่าเวลาน้อยอะนะ สิไปนั่งพิมพ์อยู่จั่งซี้ มันหลายคนแหม มันก็พิมพ์บ่หวาดบ่ไหวจั่งซี้ แต่เพิ่นที่ Pie Nuan เว้าไปนี่ Pie Nuan ก็สิระวังเด้ เวลาส่งไปหาเพิ่นนี่ แต่ละคนที่เขียนมาเนี่ย คนเคยมาไป ลูกค้าประจำหรือยัง จั่งซี้นะ คันประจำมาเห็นกันดู๋แล้วจั่งซี้ มันก็ลึงกันจั่งซี้นะ เฮาก็ฝากข้อความเสียงไปแล้วก็แล้วจั่งซี้แหม แต่ว่าห่าลางคนนี่ เฮาบ่ทันได้รู้จักเพิ่นอิหยังจั่งซี้แหม เฮาสิไปฝากข้อความเสียงมันบ่คือเด้ ไม่คือเลย บ่ซั้นก็โทรเอา เพราะว่ามันเป็นไอ้ช่องแชทน่ะ ตัวเขียวๆ หั่นล่ะ มันเป็น จะบอกว่าอะไร มันเป็นส่วนตัว มันเป็นอะไรที่ส่วนตัวสำหรับเขา บ่ว่าแต่เขาดอก เฮาคือกันนั่นล่ะ มันเป็นอะไรส่วนตัวสำหรับเขาเลยล่ะ สำหรับเขาเลยล่ะ เพราะว่าช่องแชทเนี่ย มันจะใช้สำหรับทางการ หรือว่าไว้ติดต่อกันแค่นั้นเอง อิหยังซี้แหม แล้วเฮานี่ทำงานจั่งซี้นะ แต่ว่าเขานี่เป็นส่วนตัว คือของ Pie Nuan นี่เป็นสาธารณะ เออ ใช่ เป็นสาธารณะ แต่ว่าของเขาเป็นส่วนตัวมาก บางคนนี่ไม่อยากให้เบอร์โทรเลยนะ จะบอกให้ คนทางนี้เป็นจั่งซี้เด้ บ่อยากให้เบอร์โทร แต่ที่จริงนะ เบอร์โทรเราต้องให้เขาเขียนให้แหละ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดร้านไม่ได้ หรือว่าต้องไปธุระ หาหมอบ่ หยังบ่ โน่นนี่นั่นจั่งซี้นะ เฮาก็สิได้โทรบอกเขาแม่นบ่ล่ะ ว่าวันนี้ปิดร้านนะ ไปไม่ได้ เราต้องทำนัดใหม่ อิหยังจั่งซี้นะ บัดทีนี้ ห่าลางคนนี่บ่ให้เด้ ย้านนั่น ย้านเฮาเอา สิบอกว่าจั่งใด เขาเจ้าระวัง ระวังเด้ ระวัง อันนั้น บ่ให้คนมักง่ายจั่งซี้แหม ระวัง ย้านนั่น อิหยังสิบอกว่าหยัง ย้านตั๋วต้มหลอกล่อ ไปทั่วทีปทั่วแดนหั่นล่ะ บัดนี้ก็ห่าลางคนก็ให้ คือว่าบ่ให้ก็บ่เอาจั่งซี้นะ แต่ที่จริงน่ะ เขาก็ต้องให้เฮาล่ะ เพราะว่านี่แหล้วก็จั่งซี้แหล้ว เฮาก็สิได้โทรหาเขาได้ไง ถ้าเฮามีธุระเนาะ แต่ว่าห่าลางคนก็คือว่าหั่นล่ะ น้อยหรอกที่จะไม่ให้นะ ส่วนใหญ่ก็ให้นั่นแหละ แต่ว่าเฮาสิไปติดต่อเขาสุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้เด้ เห็นว่ามีเบอร์โทรเขาแล้วนะ สิไปโทรแบบ อยากโทรยามใดก็โทรบ่ได้เด้ ดูเวลาด้วย เขานอนหรือยัง เขากินข้าวหรือยัง เขาประมาณว่าเฮ็ดหยังอยู่หนอ จั่งซี้แหม ต้องระวัง ระวังสุดๆ เลยล่ะ เรื่องหมู่นี้ จ้า Pie Nuan ก็มาเว้าสู่ฟังเนาะ ว่าเป็นจั่งใด แต่ละมื้อละเดเฮ็ดงาน <laughs> อยู่จั่งซี้ล่ะ <laughs> ห่าลางมื้อก็ราบรื่น ห่าลางมื้อก็มีปัญหา ก็ธรรมดาล่ะ เฮาก็ใจดีสู้เสือ <laughs> หาทางออกให้เจอ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้เป็น มีมาหลากหลายเด้ บ่แม่นว่าสิมาดีเบิดเด้ <laughs> แต่ว่าคือว่าล่ะ เราก็ใจดีสู้เสือ คิดว่าเฮ็ดดีแล้วหั่นล่ะ ก็พูดไปจั่งใดล่ะ ไปในทางที่ดีหั่นล่ะเนาะ ก็สิว่าจั่งใด <laughs> จ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมรับฟัง มาเป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณหลายๆ จ้า เอา เลิกงานเด้บัดนี้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ